ทุกคนครับนี่คือลุงโค้ชขอแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็จะนำสิ่งที่มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้ได้จริงมาแชร์ให้นะครับแล้วก็ฝากแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับซึ่งมันจะเกิดประโยชน์กับคนรอบๆข้างเราหรือว่าคนใกล้ๆตัวเรานะครับคลิปนี้ครับก็จะเป็น ท่า ที่ยืดสำหรับคนวิ่งนะครับ ยืดเหยียดก่อนวิ่งไม่ใช่ท่ายืดโดยตรงนะครับท่ายืดโดยตรงก็คือว่าต้องอยู่กับพื้นอยู่ที่บ้านแล้วก็ยืดให้เป็นกิจจลักษณะถึงจะคลายกล้ามเนื้อที่มันตึงมากๆจากการวิ่งนั้นได้ดีที่สุดนะครับคนที่วิ่งสม่ำเสมอคือ จะตึงตรงไหนครับ ตึงหลังล่างครับ ตึงสลักเพชรครับแน่นอนครับมี ไม่ใช่ว่าไม่มีมีครับและก็ที่ตึงที่สุดก็คือ กล้ามเนื้อแฮมสตริงข้างในนะครับต้นขาด้านในและยังไม่พอครับ ข้อพับสะโพกครับนี่นะครับ เวลาเราวิ่งใช่ไหมครับเรา เนี่ยครับเราพับมันใช่ไหมครับมันก็จะตึงนะครับตึงตรงนี้ตรงนี้มาจากอะไรครับก็มาจากสลักเพชรนั่นแหละครับเป็นเส้นเดียวกันนะครับแล้วก็ตึงไล่ลงมานะครับเข้าไปในเข่าครับไปในหน้าแข้งแล้วก็ไปที่ข้อเท้านะครับ นี่คือเส้นที่เราวิ่งและตึงนะครับ1เส้นด้านหน้าครับ และ นี่คือ1เส้นด้านหลังนะครับเอ็นร้อยหวาย นะครับเอ็นร้อยหวาย ขึ้นมากลางน่องนะครับขึ้นมา กลางต้นขาด้านหลังขึ้นมาที่ก้น แล้วก็มาถึงหลังล่างนะครับ นี่คือ เส้นที่จะตึงตอนที่เราวิ่งหรือเราวิ่งบ่อยเราวิ่งซ้อมวิ่งเยอะนะครับและ ท่าที่ยืดก็จะต้องยืดให้เป็นกิจลักษณะเพื่อไปคลายส่วนที่มันตึงนั้นอย่างจริงจังและได้ผลจริงเราถึงจะรู้สึกว่าโล่งและคลายนะครับโอเคครับ เส้นด้านหน้าใช่ไหมครับ เราก็ จะเริ่มอย่างนี้นะครับ จริงๆทุกคนบอกว่ามันเป็นท่าโยคะ ก็ใช่แหละครับนะครับแต่ว่าเราสามารถเอามายืดเป็นท่าวิ่งได้นะครับ ท่าแรกนะครับยืดตรงนี้นะครับยืดตรงนี้นะครับ ก็คือ ทิ้งตรงนี้ลงนะครับให้ได้มากสุดนะครับ ชูแขนแขนนี่จะไว้ตรงไหนก็ได้ครับแต่สำหรับผมนะครับผมก็จะเก็บไว้ตรงนี้ครับเพราะว่าผมค่อนข้างจะเจ็บเข่าฝั่งนี้นะครับ พอทิ้ง ยืดครับตรงนี้ครับยืดยืด สมมุติว่าเรานับ1ถึง10นะครับ1 2 3 4 5 6หายใจยาวครับ7 8 9 10ต่อไปครับ เอื้อมมือไปด้านหลังนะครับ ไปเกี่ยวครับปลายเท้านะครับ แน่นอนครับ เอาปลายเท้านะครับ ดันออกไปด้านนอกนะครับเอาปลายมือดันปลายเท้าเข้ามาครับให้สู้กันนะครับให้ยื้อกันนะครับ แบบนี้นะครับ ครับถ้าเรางัด ใช้มืองัดปลายเท้านะครับเราก็จะตึงตรงนี้มากขึ้นนะครับและท่านี้นะครับเราทิ้งเอวลงเยอะนะครับก็จะยืดข้างในนี้ไปด้วยนะครับท่านี้ก็ดีครับ ท่านี้ก็ดีนะครับมาครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสู้กันครับ แขนกับ ปลายเท้าครับสู้กันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ครับโอ้โห เสร็จแล้วก็สลับข้างครับ อย่าลืมนะครับใครที่เก่งนะครับก็อาจจะยกแขนขึ้นแล้วก็ทิ้งลง ทิ้งตรงนี้ลงนะครับเพราะว่าเราจะยืดเส้นนี้นะครับ แต่สำหรับผมผมก็จะอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ ทิ้งตรงนี้ลงนะครับทิ้ง ขาด้านในลงไปครับทิ้งข้อนี้ข้อพับสะโพกฝั่งซ้ายลงไปที่พื้นนะครับ กดลงไปครับ1 2 3 4 5 6 7ทำไปร้องไปไม่เป็นไรครับไม่ผิดครับ8 9 10ก็เพราะมันตึงครับนะครับแล้วก็มันก็ทรมานนะครับ นะครับ ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องฝืนเยอะนะครับท่านี้นะครับ สมมุติว่าเราเอนตัวไปด้านหลังนะครับ แล้วก็เหยียดเท้าออกไปนะครับเราก็จะตึงหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าอกนะครับอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเราเอนตัวไปด้านหน้าครับ เราใช้แขนงัดปลายเท้าเข้ามาครับเราก็จะตึงหน้าขามากครับ จะตึงข้อพับสะโพกมากครับตึงหน้าแข้งมากครับ นะครับโอเคครับค้างครับ1 2หามุมเอานะครับ4 5 6 7 8 9 10โอ้โห ไม่พอใจใช่ไหมครับพับเพิ่มไปเลยครับ พับไปเลยครับพับไปเลยครับ การยืดที่ถึงนะครับจะต้องมีครวญครางแล้วก็ร้องโอดโอยไปด้วยครับไม่ผิดนะครับไม่ผิด ท่าต่อไปครับ แน่นอนครับเวลาเราวิ่งนะครับเราใช้ กล้ามเนื้อแถวนี้เยอะนะครับมันก็จะตึงนะครับนี่นะครับ นะเราก็ต้องมายืดนะครับ ท่านี้นะครับอย่าเพิ่งลงไปเยอะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเข่านี่ก็จะ รู้สึกเจ็บเข่านะครับถ้าไม่ลงไม่เยอะทำไงครับโค้ช ก็เอาปลายเท้าตั้งกับพื้น ครับ เอนตัวไปด้านหลังนะครับเกร็งท้องนะครับอย่าลืมนะครับ เกร็งท้องครับ สั่นหรือยังครับสั่นแล้วครับค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่าเพิ่งไปเยอะนะครับ แล้วก็ พอเราไปได้แล้วใช่ไหมครับทีนี้ก็พับได้ครับ พับปลายเท้าลงครับเอาหลังเท้าวางบนพื้นเลย นะครับ แล้วก็นั่งลงไปเลยนะครับ แล้วก็เอนครับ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  1โอ้โห2 3ค่อยๆไปนะครับ4 5 6 7 8 9 10ทุกท่า ให้นับ10วิ เริ่มจากนะครับ หรือ15วิก็ได้ถ้าจุดไหนที่แบบตึงมากๆนะฮะเราอาจจะนับไปถึง20หรือ30ได้เลยเพราะว่าเราอยากจะค้างอยู่นานๆนะครับ ก็ ให้สังเกตตัวเองว่าทนไหวขนาดไหนทนไหวแค่ไหนนะครับ และท่านี้นะครับ จะเป็นการ ยืดที่ทำให้ เส้นนี้ ลงไปถึงก้น ด้านหลังด้วยนะครับก็เราจะทำสลับกันเลยนะครับสองข้างนะครับ โอเคสมมุติว่าเราทำข้างขวาก่อนนะครับ นอนลง เอาข้อเท้านะครับมาอยู่บนเข่า ฝั่งซ้ายนะครับเข่าซ้ายแล้วก็ เอามือดันเพื่อยืดตรงนี้ไปหาตรงนี้นะครับ เอามือดันหน้าขาออกไปครับ 1โอ้ย2 3มือซ้ายครับงัดปลายเท้า ครับ งัดเข้ามาหาลำตัวนะครับ เอามือข้างขวาครับดันหน้าขา ออกไปครับมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห ท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับมันจะปวดร้าวมาก แต่มันจะช่วยให้เราคลายตึงได้มากที่สุดเลยครับ นะครับแล้วก็ต่อเลยนะครับข้างขวาอยู่นะครับ เอ็นครับ เอาปลายเท้านะครับ มาอยู่ข้างเอวให้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าปลายเท้า หลังเท้าแตะพื้นไม่ไหวไม่เป็นไรครับเอาข้างเท้าแตะก่อนนะครับนะครับข้างเท้าแตะก่อนนะครับ แล้วก็กด หน้าขาครับกลับมานอนหงายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดหน้าขาลงไปที่พื้นนะครับ เนี่ยครับโอ้โหตึงเข้านี่เลยนะครับเนี่ยครับตึง ถ้าเกิดว่า ใครที่ ทำแบบนี้แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยตึงแล้วนะครับ ก็ให้ขยับปลายเท้านะครับ เข้ามาหาลำตัวอีกนะครับ แล้วก็ปลายเท้าตั้งตรงเลยนะครับแล้วก็เหยียดตรงๆเลยครับ กดเข่าลงไปที่พื้นครับโอเคครับ นับครับ1 2หายใจยาว3 4 5 6 7 8โอ้โหวิ่งเข้าข้อเท้าเลยนะครับ9 10มันจะมาจากนี่ครับสลักเพชรนะครับขึ้นมาข้อพับสะโพก ลงไปที่เข่านะครับ ผ่านไปที่หน้าแข้งก็วิ่งเข้าข้อเท้านะครับ ท่านี้ก็ เวลาจะกลับใช่ไหมครับมันกลับไม่ได้ครับต้องเอียงตัว โอ้โห โอ้โห เสร็จแล้วก็ต้องไปทำ อีกข้างหนึ่ง อย่าลืมนะครับ มือซ้าย ดันหน้าขาออกไป มือขวาเกี่ยวปลายเท้าซ้ายเข้ามาหาตัวนะครับ แล้วก็ สู้กันครับ ข้างหนึ่งดันเข้าดึงเข้านะครับมือขวาดึงเข้า มือซ้ายดันออกครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ถ้าใคร ทนได้ถึง15หรือ20ก็ไปเลยนะครับ มันจะตึงตั้งแต่ตรงนี้นะครับข้อพับตรงนี้นะครับ วิ่งเข้ามาหาเข่านะครับวิ่งไปที่หน้าแข้งแล้วก็วิ่งเข้าข้อเท้านะครับ นั่นคือเส้นที่เราตึงตอนที่เราวิ่งครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต่อท่านี้เลยนะครับ ข้างนี้ผมไม่ค่อยตึงนะครับก็คือเอาหลังเท้าวาง ขนานไปกับ เอวผมได้เลยนะครับข้อตรงสะโพกผมได้เลยนะครับแล้วก็เหยียดตรงนอนกางแขนออกครับ ถ้าใครอยากที่จะ ให้มันคลายมากขึ้นนะครับก็เขย่าอย่างนี้นะครับ1 2 3 4แต่ถ้าใคร ยังเขย่าไม่ไหวนะครับมันตึงมากก็คือค้างไว้เฉยได้นะครับแล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ขนาดไม่ขยับนะครับเนี่ยแค่ค้างไว้เฉยนี่ก็ แล้วก็เอนตัว แล้วก็กลับครับ ทุกคนครับ นี่คือการ stretching หรือว่าการยืดเหยียด ที่เข้มข้นหลังจากการฝึกวิ่งหรือซ้อมวิ่งนะครับเพื่อให้ ในส่วนที่มันตึง มันคลายลงนะครับมันคลายลง อย่าลืมนะครับ เพราะว่า เราวิ่ง บ่อย มันก็ตึงสะสมไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ยืดก็แน่นอนครับนั่นคือที่มาของอาการ บาดเจ็บนั่นเองนะครับก็ เราคลายได้มากเท่าไหร่หลังจากวิ่งเรายืดได้มากเท่าไหร่ เราก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลายและก็ไม่เจ็บปวด นะครับไม่อดอวยเวลาลุกนั่งนั่นเองนะครับ อันนี้คือ part แรกนะครับมันจะมี part ต่อๆไป มาอีกสำหรับการ stretching after running หรือว่าการยืดเหยียดหลังจากการซ้อมวิ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นี่คือลุงโค้ชขอแชร์ครับ